สวัสดีครับชันแล้ว
เอาไป
ครับมื้อนี้มาพอกับหน้าทัวร์นะครับ
ยังไงครับ ยังไงสุภาพ
อ่าอาหารเช้าครับที่ต้อนรับอ่าเพื่อนอูนะครับอันนี้เป็นหมู่กันแล้วครับบัดนี้
จิมมัน
หมู่กันแล้วหมู่กันแล้ว
หมู่กันแล้วครับ
ลืมกันแล้ว
เป็นโมกันเสย
อืม เมื่อคืนนี้
แล้วก็นี่ครับมื้อลาบเหนียวปลาตองนบัต
มือหลับเนี่ยป่าต่อมาแล้วครับ
เทพ มื้อเห็ดกับเขาลาบเป็ดแซ่บ
บ่เห็นหายง่ายนะครับนี่โดดๆจะมาหาเมียทีนึงครับ
งาน นบัตครับผม
เอาดีครับ อืม
อันนี้เพื่อนจากบุรีรัมย์เพื่อนหนึ่ง
เออ แนะนำกันไปครับ
เครื่อง
ซื้อหนึ่งครับอัครวัฒน์นันทพันธ์
อ่ะชุดแก้วครับ
บอกว่า ไม่อยากทราบมัน
<laughs> ตายมาทีนี้
อันชื่อจริงนะอยากทราบชื่อเล่นคือ
บ่เพิ่นมีสายาอยู่
ซื้อหนึ่งครับ
ว่า
หนึ่งลงหนึ่งลงทง
มา
หนึ่งลงทงเหรอ
หนึ่งลงทงครับ
ส่วนน้ำมันนะ
ถ้าได้ไปนำหามาคุยงู
เอาหน้าทัวร์นะครับ
ขอบคุณหลายๆที
อันอีหยังก็
น้ำหามาคุยงู
ขานี่ไล่เต็ม
มาคุยงูบาดเอา
ขานี่ไล่อยู่แล้วขานี่ไล่อยู่แล้ว
สั่งไล่เงินมัน
น้ำมันเดี๋ยวสูตรให้เมียเตะเลยเตะน้ำมันเลย
อุ้ยเมา
เดี๋ยวต้องบอก
คนคนบ่เคยปากบ่เคยเว้า
ไอ้ตัวไอ้ตัวบอกเลย
คนเหมือนที่คนเว้าไผ อภัยกูโม
เป็นไงมาละปื้มบ่ครับในมาเล่นกับมายาม
ไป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  ตามหาผมผมคิดดูผมบ่เสียใจดอก
โอ้
ดีใจเด้แต่ว่า
ที่ผมมาอยู่นี่
คือผม
คน
บ่บ่ทีมบ่ทีมกันเด้
ที่เจ้าที่เจ้าเป็น
บ่ทีมบ่ทีม
คนขี้เหล้าเมายาคนหนึ่งแล้วก็เมานอกคนหมู่
เอาเอาเอาดีๆเอาดีๆ
เออก็บอก
บ่แม่นอีหลีอีหลีดิอันนี้ความจริง เจ้าเมาก่อนหมู่แต่ว่า
เดี๋ยวส้นน่ะโยก
อาจอาจจะมี
เจ้าเป็นคน
เห็นว่าอูโยกโอ้ยบ่เบิด
รู้อยู่อาจจะมีรู้อยู่
บ่เบิดแม่
เอาไงกินถาก่อนก่อน
เจ้าเป็นคนจริงใจพี่นาย
กินถาเลย
เออ
หมู่ซะ
กินก่อนเลย
บ่เบิด
เอ้ย
เดี๋ยวเจ้า
เอ้ยให้สู้
เอา
เต็มบอเบิดบอนะบัดน่ะ
หาหาสู้เขากินหมด
เอากระซุงไว้ตัว
ส่งมาอย่างไหนยกให้เบิดก่อนส่งทีเดียว
เออไก่เฮ็ดกินรด มีเบิดกันคือเบิดก่อน
อยู่หน้าพับพี่ตีเอาด้วยนี่
กูไม่ได้ยากเลยต่อยสามเลยกูตัว
เอา แต่กินแล้วก็เราต้องเฮ็ด
ใส่พริกใส่พริก
อันนี้พี่วัน
ใหม่เนาะ
ใส่พริกก่อน
เดี๋ยวเสียวนายอำเภอซิมขอต้มครับรอบสอง
เพิ่นกินเขานะเพิ่นบ่ได้กิน
แมน
เอา
เขาอยู่
แมนเลย
เขาต้องใส่หรอก
เอาปะ
เขาบ่เขาบ่เขาสิย่างอยู่
มีอันผักสมดองมาเพื่อนไม่ยังเขาเอิ้น
เขาย่างน้ำเขา เขาย่าง
ถามกูกูมักอย่างเนี่ย
เออกินก่อน
มึงทำครับ
เทียมเจียวพร้อม
เออกินก่อน
ใส่อันซอสซอสใส่ซอส
เขาเอิ้นซอสยังซอยซอสอยู่
ซอสภูเขาทองฝาเขียวซอสถั่วเหลืองซอสภูเขาทองซอสอันปริมาณสองร้อยมิลลิลิตร
เอามีว่าอยู่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวยืนขึ้นไปเดี๋ยวจะขึ้นไปอย่างนี้แหละ
ผักหอมอีกนิดนึงเอาละเดี๋ยวพี่เข้ม
ขึ้นไปข้าว เออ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 
เอาเพื่อน แดก
แน่
ใส่อัน
สดสดสด
ใส่อันอิหยังก็
ถามว่าพ่อกับพริกผงได้
ฟูจิฟูจิ
โอ้ยลืมให้นะบัต
ฟูจิ
บ่บ่บ่
บอกว่าเพิ่น
เอาสดสดนะบัตสดจังหน่อย
เพิ่นเอามาแล้ว
บ่
เอามาน่ะ
เออ
เราคือ
ชิมได้เป็นยังอยู่นี่
โอ้
โอ้มันหลายคน
เออบ่หลายดอก
เดี๋ยวที่ใหญ่มันหลายมันมันกินบ่เบิด
โดดได้เปิด
เออกระโจไว้หันละ
ใส่พริกใส่พริกใส่พริก
ใส่พริก
โคตรมีความสุขเลยมาก
นะครับ เนี่ยใส่หน่อยเกิน
ใส่ซอสใส่ซอสเอาเอาบ่ใส่พริกใส่พริก
ตอนรับ กลับสู่ดี
ใส่ซอสใส่ซอส
อีหลี
นึงนึงนี่เราให้หน้าคนเลย
เมื่อโยกยัง เรามาซิมนะซิมแต่ไอ้ตัว
ตัวเอง
เมนูตอนเช้าครับ น้ำแข็งใส่เนี่ย
อันอันสาคู่เฮานี่เก็บเป็นหยังล่ะ
ละลายไปเลย
คุณหนูคุณหนู
ครับ
นี่ครับไอติมโบราณไอติมโบราณ
โบราณอีหลี
โบราณครับสดออกมาที่นี่ ถามว่าเค็มเติมเติมซอสประมาณแต่ว่า
ใส่ซอสใส่ซอส
มีกุ้งแห้งใส่มีหมูใส่
โอ้ ขอบคุณครับไอ้
เพิ่มยังวันนี้
กระดาษเช็ดศพ
โซ
ทิชชู่
เอากระดาษเช็ดศพ
เออมันคือหมูมึงอ่ะ
เอาเช็ดพี่ศพไหม
สีศพอ่ะ
อืม
กระดาษเช็ดศพครับ
เออเช็ดศพ
นายทัวบอกครับบอก กระดาษเช็ดศพ
เช็ดลิ้มปากแต่ที่บอกเป็นภาษาไทย
เออ
เข้าใจว่าเช็ดลิ้มปาก
เสียดพี่สูบ
ที่ศพ
เออซบซบหมายถึงว่า
พี่ศพนี่ครับ
ริมริมฝีปาก
เรียบไปปาก
ผมก็เลยว่าอยากให้คนอื่นรับรู้นำว่าที่พี่นายบอกเนี่ยคือ
มาสาผมผมสดออกสองถ้วยสองถ้วยปูทั้งถ้วยปูสองแล้ว
อ๋อ
คุณรู้นี่บ่ค่อยล่อไผดอก
ได้
จัดเลยมับเลย
กิน
สมบัติเจ้าของเลยแหละ
เขาตอนเศร้า แมนไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นนั่น
เมื่อนอนเมื่อคืนนี่วันฝัน ตื่นสองมากคือเขา
ก็
สามหมื่นหนึ่งสองสามสามหมื่นตีกันครับ
ขอบคุณหลายๆเลยคุณนาย
อันนี้ครับไม่ต้องขอบคุณผมครับไม่ต้อง
ที่เมืองผมดูแล
มึก
ขอบคุณผม
มันมันมาเทหนาตอนรับวันนี้
อันนี้ก็
ในอัน
พูดพิจารณาอยู่แล้ว ตายฮะ
เป็นยังของเราเปรียบเทียบกันแน่นอนดี
เออบอกถึงช่องดังนะ ถึงช่องดัง
เป็นอย่าง
โอ้โห
โอ้ย
โอเคโอเคโอเคปิดก่อน
ไอ้ไอ้เมื่อคืนนี่ว่ามันฝันไหม
เดี๋ยวมา
ว่ามันอันผีอำไหม นอนอยู่นี่ล่ะ
บางทียังมาอ้ายอ้ายอยู่ยังมาเที่ยวกันเที่ยวกันอยู่ยังมาอ้ายอ้ายอยู่
มันขึ้นเป็นเป็นเซียวกัน
อืม
แมน
เออตื่นสองมาจะเป็นไออีกแล้ว
แปดร้อยยังกับแปดร้อย
แปดร้อยหมื่นสี่แปดพัน
ถึงให้เป็นร้อยขึ้น
ถือให้ดิ
อ่าแค่แล้ว
โอเคโอเคโอเคยังบอกถึงอ่ะ
เอาเอาเซียวกับเซียว
เซียวกัน
เซียวกับเซียวกับเซียว
นะครับมีการนั่งกันกินครับอ่ามีอ่าอูเฮ็ดซองเฮือนนะครับ
โอ้ยใส่ละอูน่ะ
อูยังไปทางไหนล่ะพูดนะครับเช็ดขี้โบเฮ็ดโอโหดอยู่
โอ้สุดหล่อ นิสัยดีจิตใจดี คุณธนูคุณนายนี่แฮงคัก
พอกันไหมครับคลิปหน้านะครับเด้อ